กลุ่มตกหล่นผู้สูงอายุฟังด่วนรอรับเงินสูงสุด หกร้อย บาท หก กุมภาพันธ์นี้สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็เช่นเคย ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะเป็นข่าวดีของกลุ่มพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุนะคะ ผู้สูงอายุทุกท่านรอรับเงินในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะมีการโอนเงินพิเศษให้กับกลุ่มนี้นะคะ ในส่วนของรายละเอียดว่าเป็นเงินอะไรและใครจะได้บ้างเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้นะคะทางช่องจะมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุให้รอรับเงินสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับเงินพิเศษกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีการแจกเงินสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุในส่วนของเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุผู้มีรายได้น้อยหรือเรียกว่ากลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเอง เงินในส่วนตรงนี้นะคะก็ได้มีการแจกเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แต่ในส่วนของวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะมีการโอนเงินให้นั้นสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงินนั่นเอง ก็จะมีถึง สองแสนเจ็ดหมื่น กว่ารายนะคะ ที่เป็นคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ยังไม่ได้รับเงินสำหรับสาเหตุที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ ก็คือยังไม่ได้ยืนยันตัวตน ใช้สิทธิบัตรคนจนรวมไปถึงยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์
รวมไปถึงกลุ่มคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้สูงอายุนะคะที่ไม่มีบัญชีนะคะและก็กรอกเอกสารนะคะเพื่อที่จะโอนเงินเข้าบัญชีของบุคคลอื่นหรือบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นที่ทางผู้นำชุมชนนะคะนำเอกสารมาให้กรอกและได้มีการส่งเอกสารนะคะไปยังสำนักงานกระทรวงการคลังเพื่อตรวจสอบถ้ากลุ่มนี้นะคะยังไม่ได้รับเงินก็รอเช็คเงินกันในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็อาจจะเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเงินพิเศษกลุ่มผู้สูงอายุนะคะในรอบโอนให้กลุ่มตกหล่นนะคะใครที่เพิ่งยืนยันตัวตนนะคะสำหรับผู้มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอาจจะเป็นกลุ่มที่ยื่นอุทธรณ์ผ่านและได้ทำการยืนยันตัวตนหลังมีการโอนเงินพิเศษให้กับคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้สูงอายุสำหรับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะถ้ายังไม่ได้รับเงินก็เตรียมรอรับเงินนะคะวันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารให้กับกลุ่มคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุทุกท่านนะคะหากใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะหรือยังไม่ได้รับเงินกันอย่างไรสำหรับเงินพิเศษในส่วนตรงนี้ที่ได้รับตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทสูงสุดหกร้อยบาทก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะวันนี้ทางช่องก็ขอตัวไปก่อนแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ